สวัสดีครับกลับมาผม Bankgarmo เกม caster วันนี้จะมาอัปเดตข่าว Five Nights at Freddy's 4 DLC ในวันฮาโลวีนที่มาถึงนี้นั่นเองครับผม ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำคลิปเลยนะ <laughs> พูดซะดิบดีนะ บอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิด DLC ไม่มาผมไม่ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Five Nights at Freddy's สี่ นั้น แต่ว่า สักนั้นสักหน่อยแล้วกันนะ รู้สึกคิดถึงเหมือนกัน <laughs> โอเคครับผมก็คุณ Scott Cawthon ได้ลงประกาศมาในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ซึ่งเป็นประกาศเกี่ยวกับ DLC ที่กำลังจะมาในวันฮาโลวีนนี้ อัปเดตข่าวสารว่า DLC นี้จะมีอะไรบ้าง ผมรู้สึกว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจก็เลยจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบครับผมนะซึ่งคุณสกอตเขาก็โพสต์มาเป็นข้อความที่ยาวเหยียดอยู่ครับ และก็เว้นหลายบรรทัดอยู่ ผมก็จะมาแปลให้ทีละวรรคทีละวรรคกันเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ ก็มาชมกันเลยดีกว่าว่าคุณ Scott Cawthon เข้ามาแจ้งอะไรเราบ้างนะผมโอเคมา เริ่มจากวรรคแรก เฮ้ยทุกคน ฉันต้องการที่จะโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับอัปเดตที่จะมาในวันฮาโลวีนนี้สักหน่อยนะ ฉันเริ่มตั้งแต่เมื่อหลายเดือนที่แล้ว ด้วยไอเดียหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในใจ และฉันก็อยากจะปล่อย มีทั้ง DLC มีทั้งเกมใหม่ และก็การเปิดกล่อง ซึ่งจะมีในหลังจากนี้ ก็การเปิดกล่องก็คือตอนที่เราผ่านไม่คืนหกก็คืนเจ็ดจะมีกล่องใช่ไหมครับเนี่ยครับ คุณสกอตก็ plan ที่จะปล่อยตัวเปิดกล่องเหมือนกัน แต่ตอนนี้ฉันกำลังทำงานหนักมาก และก็มีแผนที่จะมุ่งพัฒนาต่อไปข้างหน้า อืมแปลว่าคุณสกอตก็ยังคงมีผลงานมาเรื่อยๆครับผมยังคงสร้างสรรค์ผลงานไม่ใช่ว่าจะหยุดแค่ภาคสี่โอเคครับ นี่คือวรรคแรก งั้นก็มาต่อวรรคสองกันเลย ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนั้น เนื้อหาก็จะเป็นการอัปเดตแบบ auto ไม่ใช่ DLC ไม่ใช่ไม่ต้องโหลด DLC ครับ คือเกมจะอัปเดตให้ auto ทันทีสำหรับคนที่มีเกมในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาเยี่ยม ซึ่งก็จะเป็นการอัปเดตตัวเกมจากเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง และก็ยังเพิ่มของเล็กๆน้อยๆ และก็มีเมนู extra สำหรับคนที่ผ่านคืนที่หกแล้ว จะมี extra ให้สำหรับคนที่ผ่านคืนที่หก ดังนั้นใครที่ยังไม่เล่นผ่านที่หกไปเล่นผ่านซะนะครับ อืม เพราะมันจะมี extra เพิ่มให้นะ โอเค ซึ่งก็มีทั้งมีเมนูชีตด้วยการโกง ใครที่เห็นผม cast ภาคสามก็จะรู้ว่าการโกงเป็นอะไร การโกงของภาคสามก็คือการที่เราสามารถมองเห็นตำแหน่งของ Springtrap ในแผนที่ได้เลย ดังนั้นการโกงของภาคที่สี่ผมก็คิดว่าจะเป็นการบอกตำแหน่งของบอนนี่และชิกะว่ามันมาหรือยังหรืออะไรเงี้ยทำให้เรารู้ทันทีว่าจะปิดประตูทางไหนอะไรเงี้ย ก็เป็นการโกง ก็น่ารอเหมือนกันนะ เออผมอยากเห็นอยู่ แล้วก็มีโหมด challenge เมนู challenge ใหม่ครับ เป็นเมนูภารกิจใหม่ ที่จะเป็นภารกิจย่อยๆ อืม มาเพิ่มด้วย อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะมีอะไรให้เราทำอีกนะ นอกจากผ่านไปเป็นคืนเป็นคืนๆเป็น challenge น่าสนใจครับ แล้วก็ยังมีการหักมุมหรือว่ามินิเกมที่จะช่วยให้ผู้เล่นสามารถผ่าน challenge mode ได้ง่ายขึ้น อ๋อ มินิเกมขั้นโอเค ซึ่งก็ยังจะหมายถึงว่าจะมีสิ่งใหม่ๆ และก็ยังมีดาวเพิ่มขึ้นอีกสำหรับคนที่ผ่าน challenge ก็แปลว่าถ้าเกิดคุณสามารถเล่น challenge DLC ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาได้ก็จะได้หนึ่งดาว ถ้าว่าคุณจะได้เต็มที่ที่ห้าดาวนะตอนนี้ได้สี่ดาวแล้ว ถ้า challenge ผ่านก็จะให้ห้าดาว โอเค และนี่คือวรรคที่สองผ่านไป มีแต่ข้อมูลน่าสนใจนะเลยครับ โอเคนะ งั้นก็มาเริ่มที่วรรคที่สามกันเลย ในส่วนที่ของที่จะปล่อยนั้น ฉันหวังว่าฉันจะใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไป แต่ว่าก็มีบางอย่างที่ยังไม่พร้อม ฉันมีสิ่งที่สนุกสนุกอยู่ในใจแล้วล่ะกับเกมใหม่ ซึ่งไม่ใช่ Five Nights at Freddy's ห้า นะครับ คุณสกอตมี plan จะทำเกมใหม่ที่ไม่ใช่ Five Nights at Freddy's ห้า ครับผมนะ อันนี้ต้องคิดไว้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ท้าทายจริงๆสำหรับฉันนะ อืม แม้ว่าจะเป็นอะไรเล็กๆในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม ถ้าเกิด demo มันไม่พร้อมตอนวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมแล้วก็มันก็จะมีการให้ดูนิดๆหน่อยๆ จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆมาให้ดูสำหรับเกมใหม่ของคุณสกอตครับ แปลว่าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาจะมีทั้ง DLC การอัปเดต แล้วก็จะมีการแอบแง้มมองดูโปรเจกต์ใหม่ของคุณสกอต แกจะไปทำเกมใหม่อ่ะก็เท่ากับว่า Five Nights at Freddy's ห้า สกอตไม่ได้มีแผนจะทำนะครับ ดังนั้นใครที่ถามมาว่า เฮ้ยพี่แล้วภาคห้า ภาคห้าล่ะ บอกได้เลยว่ายังไม่มีครับ เพราะคนสร้างเกมยังไม่คิดจะทำเลย โอเคนะ <laughs> โอเค นี้ก็มา ทีนี้ฉันก็อยากจะพูดถึงสิ่งที่จะไม่มาในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาด้วยก็คือกล่อง อืม กล่องจะยังไม่มา มันเกิดอะไรขึ้นครับ ไอ้กล่องที่จะเห็นในคืนท้ายๆ คุณรู้ไหมตอนที่ฉันปล่อยเกมแรกเมื่อปีก่อนนู้นน่ะ ฉันรู้สึกทึ่งมากเลยในการที่ทุกคนได้เจอเรื่องราวความลับของเกม Five Nights at Freddy's อย่างรวดเร็ว อืม แล้วก็ภาคสองก็เหมือนกัน ทุกคนเจออย่างเร็วมากเลยอ่ะ รู้เรื่องราวหมดเลยอ่ะ ทุกคนสามารถขุดค้นเข้าไปเจอทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่เกม Theory ซึ่งเป็นนักทำทฤษฎีเกม Five Nights at Freddy's ระดับโลก ก็ยังทำวิดีโอที่สุดยอดในภาคที่สองด้วย เอาทำทุกอย่างได้ถูกหมดเลย เออ สามารถสั่งใส่ทฤษฎีของภาคที่สองได้ถูกแทบทุกอย่างเลย และพอภาคสามออกมาก็อีกครั้งหนึ่งที่เนื้อเรื่องก็ยังถูกค้นพบได้โดยแฟนๆเกม รู้สึกว่าไม่มีอะไรเลยนะที่ฉันจะซ่อนจากพวกคุณได้เนี่ยใช่ครับ คุณสกอตเขาปลื้มครับ ทั้งสามภาคที่ผ่านมาทุกคนแฟนเกม Five Nights at Freddy's และพวกทำทฤษฎีต่างๆ สามารถค้นหาความจริงได้แทบทั้งหมดครับผมนะ แต่มาดูวรรคสุดท้ายครับ แต่พอฉันปล่อยภาคสี่ไป อยู่ๆมันก็ไม่มีใคร ไม่มีใครเลยสักคนที่เจอชิ้นส่วนของความลับ และเนื้อเรื่องก็ยังคงเป็นปริศนาซ่อนต่อไป หมายความว่าคุณสกอตเขาบอกเลยครับว่าไอ้ที่พวกคุณคิดกันมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคุณแรดโบสกี้ที่ได้ demo ไปเล่นคนแรก หรือแม้แต่เกมทีออรี่นักทำทฤษฎีชื่อดัง หรือคนอื่นๆในโลกนี้ ไม่มีใครเลยที่ไขปริศนาภาคสี่ได้ถูกต้องครับผม อืม ฉันคิดว่าหลายๆคนก็คงจะคิดเพียงแค่ว่าฉันน่ะเอา Easter egg แบบมั่วๆซั่วๆมาใส่ครั้งนี้ แต่บอกเลยว่าฉันไม่ได้ทำอย่างนั้น อืม ไม่ใช่มั่วๆซั่วๆครับ แต่อันมีความหมายเขาจะบอกอย่างนี้ครับคุณสกอต แล้วอะไรอยู่ในกล่องล่ะ มันเป็นชิ้นส่วนที่จะทำให้ทุกเรื่องราวมาประจบรวมกัน ทำให้เป็นปริศนาไขความลับที่แท้จริงของภาคสี่อะไรประมาณนี้ อืม แต่ว่าคำถามใหญ่จริงๆแล้วก็คือ พวกแฟนๆจะรับได้หรือเปล่ากับความจริงที่เกิดขึ้น แปลว่าความจริงที่อยู่ในกล่องนี้ มันอาจจะเป็นอะไรที่กระทบจิตใจของแฟนๆเกมนั่นเหรอ น่าสนใจเหมือนกันครับ แล้วก็ประเด็นที่ว่าชิ้นส่วนนั้นยังคงเหลืออยู่ มันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกช็อกมาก มันเป็นอะไรที่พิเศษ และมันก็เป็นสิ่ง อืม ที่รวบรวมมาจนเป็นปัจจุบันนี้ และก็เพราะอย่างนั้นฉันก็เลยตัดสินใจว่าบางทีบางอย่างนะ ก็สมควรที่จะถูกปล่อยให้ลืมไปตลอดกาล อืม สรุปก็คือภาคสี่ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไขปริศนาได้ทั้งหมดครับผม นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำครับ หลายท่านก็มาบอกผมเหมือนกันนะ เฮ้ยพี่ มึงทำสรุปภาคสี่ให้หน่อยดิ ผมก็บอกไปเลยครับว่าผมทำไม่ได้ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันยังมีอีกหลายอย่างที่เป็นปริศนา ผมบอกไปหลายครั้งแล้วครับ และนี่ก็คุณสกอตก็มายืนยันแล้วครับว่าไม่มีใครในโลกนี้เลยที่ไขปริศนาภาคสี่ได้ทั้งหมด ไม่มีใครหาเจอทั้งสิ้นครับ และก็คุณสกอตก็บอกว่าของในกล่องนี้คือสิ่งที่จะไขปริศนาทุกอย่าง จับทุกอย่างมารวมกันและไขปริศนาได้ทุกอย่าง แต่ว่าคุณสกอตกลัวแฟนๆเขาจะรับไม่ได้ที่ที่ที่พวกเราไขไม่ได้กันเองป่ะ ก็เลยกล่าวว่าจะให้ปริศนาที่อยู่ในกล่องนี้ถูกปล่อยลืมทิ้งไปและจะไม่เปิดเผยอีกเลย โอ้มันเลยยิ่งทำให้เราสงสัยครับ อะไรอยู่ในกล่องกันแน่วะ อืม น่าสนใจครับ น่าสนใจ แล้วก็คุณสกอตก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับว่า คุณสกอตบอกตอนนี้แล้วไปครับว่าเขาจะไม่เอาการปลดล็อกกล่องมาพร้อมกับ DLC ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา หมายความว่ากล่องนี้อาจจะไม่ถูกเปิดไปอีกตลอดกาล <laughs> พูดอยากพูดให้อยากรู้ครับว่าข้างในคืออะไร แต่จะไม่เปิด จะไม่ให้เปิดตลอดกาลอะไรอย่างเงี้ย โอ้ น่าสนใจอะแต่อย่างนี้แล้วใครจะเป็นคนไขปริศนาภาคสี่ได้ถ้าคุณสกอตเขาไม่เฉลยอะ แย่นะครับ โอเคครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของการอัปเดตของคุณสกอตครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเกี่ยวกับ DLC ที่จะมาในวันฮาโลวีนเป็นไงครับ มันดูเหมือนมีอะไรเยอะแยะมากเลยนะ และก็ plan ของเกมใหม่ของคุณสกอตที่จะเป็นเกมอะไร มันเป็นการท้าทายใหม่ของเขา ผมก็ต้องสนใจไว้ก่อนนะ ถึงแม้ว่า Five Nights at Freddy's จะเป็นเกมที่ได้รับความนิยมเกมแรกของเขา แต่ไม่แน่ว่าเกมใหม่ที่เขาทำออกมาก็อาจจะเป็นแนวใหม่ไปอีก เขาอาจจะทำให้โลกเกมสั่นคลอนอีกครั้งหลังจาก Five Nights at Freddy's ผมรู้สึกสนใจเกมใหม่ของเขามาก ผมจะติดตามข่าวเกมใหม่ของเขาด้วยกันเลยกันก็โอเคครับ ผมรู้สึกเริ่มรู้สึกคิดถึงเกม Five Nights at Freddy's ครับ คือตอนแรกที่ผม cast ไปตอนภาคสี่ใช่ไหมที่ผมรู้สึกลำบากมากกว่าจะเล่นผ่านเล่นอะไรมันรู้สึกเหนื่อยครับ ตอนนั้นก็เลยเอียนก็เลยบอกไปว่าผมจะไม่อัปเดตอะไรจนกว่า DLC จะมา แต่พอผ่านมาสักพักจนถึงตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกคิดถึงแล้ว คิดถึงความยากลำบากกว่าจะได้ผ่านอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกคิดถึงแล้วก็อยากจะกลับไปเล่นอีก ดังนั้นผมก็ค่อนข้างจะตั้งหน้าตั้งตารอ DLC วันฮาโลวีนอย่างใจจดใจจ่อเหมือนกันครับผมนะ ก็ทำมาแล้วผมก็จะเล่นแน่นอนไม่พลาดเลย โอเคนะครับผมตั้งหน้าตั้งตาคอยกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็อัปเดตเสร็จเรียบร้อยครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมไม่เกินแคตเตอร์สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง